หนุ่มน้อยเปรตพลุปีใหม่ เรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเปรตตัวน้อยได้แอบเฝ้ามองพลุปีใหม่ในทุกปี ทำไมช่วงเทศกาลเราถึงต้องแอบอยู่แต่ในความมืดล่ะครับคุณแม่ เปรตน้อยถามแม่ด้วยความสงสัย เพราะแสงสว่างที่มากเกินไปทำให้เราต้องเผยตัวออกมานะสิจ๊ะลูกรักของแม่ ปีถัดมาเด็กหนุ่มคนนั้นก็ยังจากจะออกมาดูพลุที่สวยงามอีกเช่นเคย ปีนี้ผมขอไปดูพลุได้ไหมครับคุณแม่ เด็กหนุ่มขออนุญาตคุณแม่อีกครั้ง ปีนี้ลูกสูงขึ้นอีกสองร้อยเซนติเมตร คนจะมองเห็นลูกนะสิ ปีถัดมาเด็กหนุ่มก็ขอร้องอีกครั้ง ให้ผมไปดูพลุเถอะนะครับคุณแม่ ตอนนี้ลูกสูงจะเท่าภูเขาแล้ว คงไม่ได้ดูพลุอีกแล้วล่ะ เด็กหนุ่มเปรตเสียใจมาก เขาจึงตัดสินใจแอบออกจากบ้านแล้วประดับไฟที่นิ้วมืออันใหญ่โตเท่าใบลานของเขาด้วยสีสันสดใส และเมื่อเวลาเที่ยงคืน เขาก็ชูมืออันใหญ่โตนั้น กำและแบ กำและแบ จึงเกิดเป็นพลุที่ใหญ่เท่าใบลานนี้ พลุปีนี้สว่างไสวกว่าทุกปีเลยแหละนะ